สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับตักกับมุมมองดัชนีค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า DE สี่สิบ แล้วก็ US หนึ่งร้อย เนี่ย มีตรงไหนที่น่าสนใจในการเข้าเทรดกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลย เริ่มต้นกันที่ DE สี่สิบ เนาะ DE สี่สิบ นะคะ จาก week ที่แล้วเนี่ย ยังคงปิดแดงไหลเทลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าห้า week นะคะ ติดต่อกันแล้วนะคะ เป็นการไหลเทราคาลงมา แต่เทรนด์เดิมของเขาเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็ณปัจจุบันติดอยู่ที่ demand ของ Time Frame Week เนี่ยแหละ ที่มาวิ่งเล่นนะคะ มา test ราคาอยู่ตรงนี้ ส่วนของ Demand Week เนี่ยจะมีอยู่ สอง จุดนะคะที่น้องยังคงรับราคาอยู่ สิ่งที่เราจะบอกได้ว่าถ้าน้อง Week จะลงคือน้องจะต้องชนะแถวๆบริเวณนี้ลงไปเลยนะคะ ถึงจะมีการกลับตัวใน Time Frame ใหญ่ของ Time Frame Week เนาะ แต่ในภาพรวมของ Week เนี่ยยังคงมีโอกาสขึ้นได้ และเขาก็เนี่ยไหลราคาลงมาเพื่อมาหา demand เนี่ยแหละ เรามารอดูว่า Week เนี่ยต่อไปในโซนเนี้ยเขาอ่ะจะมีโอกาสในการกลับตัวหรือไม่ หรือว่ากลับตัวในช่วงไหนนะคะ เราก็มารอติดตามกันเนาะ ทีนี้เรามาดูใน Day ค่ะเมื่อกี้ week เป็นภาพรวมใหญ่ๆเลย ส่วน Day ต้องบอกเลยว่าเขาเปลี่ยนเทรนนะคะ เป็นขาลงเรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้เลย เป็นขาลงเลยนะคะ ก็คือมีการตีลงมาได้แบบชัดเจน ส่วนใน Day เนี่ย เราเริ่มจะมองหาหน้า sell อยู่แล้วแหละ หน้า sell มาเรื่อยๆเลยนะคะ จนมาอยู่กับแถวๆ demand ของ week แล้วเราก็ต้องมาดูว่า เอ้ย ยังไงล่ะมาถึงที่ week แล้วเขาจะทำปฏิกิริยาอะไรเด้งกลับไปไหม เราจะสังเกตเห็นว่าพอมาเขามาสัมผัสกับ demand ของ week เนาะเขาก็มีการเด้งกลับไปในหลายๆครั้งนะคะ รวมถึงแถวๆเนี้ยมีแนวรับที่สำคัญด้วย นี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแปดสามเก้าสาม หรือว่าเลขกลมๆของเราก็คือ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ศูนย์ เห็นไหมทุกคนหนึ่งแปดสี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยยังคงไม่หลุดนะคะ ยังคงไม่หลุด เห็นอะไรไหม แท่งเทียนเมื่อวานปิดมาแรงมากนะ แต่ดันราคากลับขึ้นไป ยืนเหนือ สี่ร้อย กี่แท่งก็ยืนเหนือ สี่ร้อย นะคะ เพราะฉะนั้น เราต้องมารอดูแล้วว่าน้องจะยืนต่อไหม หรือว่าน้องจะไหลลงมาหากน้องหลุดและลงมาต่ำกว่า สี่ร้อย ได้ เนี่ยแหละ demand ถัดไปที่เรารอรับอยู่นะคะ ของ demand day ก็จะอยู่แถวๆบริเวณด้านล่างนี้เลย แล้วก็จะหาโอกาสในการเด้ง sell ได้อีกประมาณเกือบ สองร้อย จุดเลยนะ สองร้อย กว่าจุดนะคะ อืม ด้านบนล่ะ มีอะไรที่ให้เราระมัดระวังไหม มีโซน supply ค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องกลับตัวขึ้นไปเลย ก็จะมีโซน supply แถวนี้แหละ ที่เขาอาจจะขึ้นไป test แล้วก็ติดได้อีกหนึ่งครั้งเนาะ ถ้าตรงนี้กลับตัวเลยนะ ถ้ากลับตัวอ่ะฉันไปและติดอ่ะก็มี test ตรงนี้ได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ อืม อันนี้เป็นภาพรวมๆเนาะ Day ตรงนี้หนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งคือแถวบริเวณนี้ใกล้ๆกันนะคะ เป็นเทือกๆเดียวกันแถวนี้นะคะ ก็จะเป็น demand ที่ Day สามารถที่จะมาติดราคาหรือว่ามาเด้งราคาได้นั่นเอง หมดหรือยังใน Day มีประมาณนี้นะคะ ไปดูใน เอช สี่ กันบ้าง ใน เอช สี่ ทีนี้มาดูซิว่าเราจะเข้าเทรดยังไงได้บ้าง เอช สี่ นะคะ ภาพเป็นขาลงเหมือนกันเลย เราจะหาโอกาสในการเด้งแล้วก็ sell นั่นเองนะคะ เด้งแล้วก็ sell เอช สี่ มาดูซิว่าตรงไหน ที่น่าสนใจในการเข้าเทรดกันบ้าง มีบริเวณนี้ค่ะ หนึ่งจุด นี่นะคะใน เอช สี่ เนาะ แล้วก็มีอีก มีแถวนี้ ปึ๊บ จุดที่สองนะคะ ที่ราคาเคยมา test ไปแล้ว แล้วก็มีจุดที่สามแถวนี้เลย ข้างบนนะคะ อืม จะมีอยู่แถวราคาประมาณ สอง หนึ่งแปดห้าสองสาม เนาะ หนึ่งแปดห้าสองสาม นะคะ ตรงนี้ แล้วก็จุดที่สองก็คือ หนึ่งแปดห้าแปดศูนย์ หนึ่งแปดห้าแปดศูนย์ นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นฝั่ง sell เนี่ย หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ คือตรงนี้เป็นกรอบ supply นะคะ ที่น่าสนใจ ส่วนด้านล่าง มี demand ตรงนี้ เอา test ไปแล้วเมื่อวาน โอ้โห สวยมาก test ไปแล้วนะคะ เมื่อวาน แอบมา test แบบใกล้ๆเนาะ เราก็จะเหลือ demand ตรงนี้ อ่ะ ของ เอช สี่ ที่ถ้าน้องปรับตัวลงมานะคะ เราก็จะรอในการเข้าเทรด buy กันได้เหมือนกันนะคะ หรือภาพเนี่ย ภาพมันจะเป็นอย่างนี้ ขึ้นเด้งปุ๊บ test ตรงนี้ ลงมาถึงตรงนี้ อ่ะ มุมมองที่หนึ่ง มุมมองที่สองก็คือ น้องขึ้นแล้วชนะสวิงนี้ไปนะคะ ชนะสวิงนี้ไป และย่อ เราก็จะได้ย่อและกลับลงมา อืม ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย การที่เขาขึ้น test ชนะเนี่ย ยังไม่ได้บ่งบอกว่าน้องจะกลับตัวได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ยังไงหน้าเทรด sell ยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะ ใน เอช สี่ เนี่ย ยังเป็นสองเนี่ย สามจุดเนี่ย ที่เราสามารถที่จะ เด้ง sell ได้ ได้ทั้งสามจุดเลย เพราะว่าขึ้นไปก็เจอด่านต่างๆเนาะปึ๊บ มองหน้า sell มองหน้า sell ได้เปรียบนะคะ เออ ปึ๊บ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 อ่ะโอเค มองแบบนี้แล้วก็ทีเนี้ย พอเขาลงมาถึงตรง test ด้านล่างนี้แล้วอะ ให้เรารอดูสัญญาณค่ะ เอ่อ สัญญาณกลับตัว สัญญาณกลับตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลาสสิกได้ เออ สัญญาณ confirm ต่างๆ อะไรเงี้ย สามารถที่จะ พิจารณาได้ เราอาจจะได้ buy ตรงเนี้ยสั้นๆ หากว่าสองหัวเนี้ยมีสัญญาณ confirm มีสัญญาณ confirm นะคะ เราก็สามารถที่จะได้ถือตรงเนี้ย กลับขึ้นไปด้านบนได้ ส่วนตรงนี้หากว่าข้างล่างนี้มีเกิดการสัญญาณการกลับตัวแถวๆบริเวณนี้นะคะ อาจจะต้องรอ confirm ทุกกรณีเนาะ อาจจะมีการกลับตัวในรูปใหญ่ได้ เพราะว่าอะไร หนึ่ง ลงไป test กับ Demand Day มาด้วย เห็นปะอยู่แถวบริเวณของ Demand Day และอยู่ใน Demand Week ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นจุดก้ำกึ่งในการตัดสินใจว่าน้องจะขึ้นและกลับตัวกลับไปเลยไหมนะคะ ซึ่งก็มีโอกาสเหมือนกันเนาะ อืม เราก็ตั้ง alert ในจุดต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้สัญญาณ confirm ในการเข้าเทรดแล้วกันนะคะ แต่ถ้าน้องขึ้นไปก่อนตรงนี้ถือว่าเป็นจุดแรกที่น่าสนใจมากๆ ที่เราจะเข้าเทรด sell ลงมาเพื่อมาด้านล่างนะคะ แบ่งเก็บทำกำไรก่อนเนาะ หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็มาถึงตรงปลายตรงนี้แล้วถ้าเราค่อยกันทุน run ลงมาแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมมองของ DE สี่สิบ ประจำวันนี้นั่นเอง ไปดูต่อ US ร้อยบ้าง โอ้โห US ร้อยหลุดกรอบเรียบร้อยแล้วนะคะ รอมานาน อืม ไปดูพี่เดย์ พี่เดย์นะคะ เดย์เมื่อวานปิดเขียว เขียวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่อวานเลยบอกแล้วว่า ในในคอร์สเนาะ ในคอร์สนะคะ บอกเลยว่า เอ้ย เดย์ปิดเขียวอะ พรุ่งเนี้ย วันเนี้ย เมื่อวานมีโอกาสที่จะขึ้นต่อ และ day นี้ปิดเขียวอีก อืม ขึ้นต่อไหมล่ะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันเนาะ ทีนี้ไปดูใน เอช สี่ นี่นะคะ ใน US ร้อยเนี่ยก็จะไม่ได้พาไปดูใน time frame ใหญ่มาก เพราะว่าภาพเดิมยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ และ day เมื่อวานปิดเขียว เพราะฉะนั้นเรามาหาโอกาสในการย่อ แล้วก็ buy กันต่อนั่นเองนะคะ จากที่ผ่านมาเป็นอาทิตย์เลยที่น้องอ่ะติดอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้ ทุกคน คือบอกกี่ไลฟ์บอกกี่วางแผนก็บอกว่าน้องจะเอายังไง น้องจะขึ้นหรือว่าน้องจะลงหรือยังไงลูกนะคะ ติดอยู่ในกรอบ sideway สุดท้ายเมื่อวานค่ะ เขาเลือกขึ้นไปด้านบนนะคะ ซึ่งขึ้นไปแบบสวยงามมากๆ มา test แถวๆนี่ นะคะ เอช สี่ มา test ในส่วนของ demand เอช สี่ แล้วก็กลับตัวขึ้นไปนั่นเอง เดี๋ยวเรามาหาโอกาสในการ ย่อ buy กันต่อดีกว่า อืม มาดูใน เอช หนึ่ง ค่ะ ใน เอช หนึ่ง นะคะ จากภาพนี้สิ่งที่เราได้เลยและเห็นชัดแบบรวดเร็วมากๆก็คือ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฟึบ เราจะได้เป็นโซน คิว เอ็ม ขึ้นมาแบบชัดเจนเป็น pattern ที่เราเห็นได้แบบรวดเร็วมากๆนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าน้องขึ้นไปต่อเนี่ย อย่าลืมอัปเดตนะ อัปเดตนะคะ อัปเดต Fibo ด้วยนะคะ แต่ณวางแผนเนี่ยมีโซน คิว เอ็ม อยู่แถวบริเวณนี้ คิว เอ็ม buy อยู่ที่ประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์ อะ ระยะประมาณ ห้าสิบ pip นะคะ ตรงนี้ เป็นโซน คิว เอ็ม ที่น่าสนใจมากๆเลย แล้วก็มีอันนึงก็คือตรงนี้เป็น demand ของ เอช หนึ่ง นี่ เป็น demand ของ เอช หนึ่ง นะคะ แถวๆนี้ มีอะไรอีกไหมใน เอช หนึ่ง เนี่ย ไม่มีแล้วนะคะ ย้ายไปดู time frame เล็กนิดนึงว่าตรงไหนที่ เฮ้ย น้องน่าจะไปได้ไหม กึบกึบกึบ อืม ก็ยังคงเป็นโซน คิว เอ็ม แถวๆบริเวณนี้อยู่นะคะ แต่ว่าเพิ่มเติมให้ว่าน้องอาจจะมา test แถวๆบริเวณนี้ แล้วปรับตัวขึ้นไปก่อนก็เป็นได้เนาะ มีตรงนี้ชึบ อาจจะเป็นอย่างนี้ ปั๊บ ปั๊บ แล้วก็ย่อ แล้วก็ buy ต่อ นั่นเองนะคะ หรือน้องก็อาจจะมีการยักยักย่อย่อแถวนี้แหละ test หน่อยขึ้นอย่างนี้ แล้วก็มาใช้ คิว เอ็ม แล้วก็ค่อยปรับตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีแนวรับที่ค่อนข้างจะสำคัญทุกคนนี่ตรงนี้ชึบ เห็นไหม แถวนี้เลยนะคะ เป็นโซนที่แถวแท่งเทียนเนี่ย แท่งเทียนเดิมอ่ะ เขาเคยมาติดอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมา test ตรงนี้แล้วปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่ง หรือใจดีหน่อยมารับเราที่โซน คิว เอ็ม เนี่ยก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ ภาพใหญ่เขาก็จะกลายแบบนี้ ปาบ แล้วก็ขึ้น เราก็จะหาโอกาสในการย่อแล้วก็ buy กันต่อนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าน้องอ่ะลงมาจนถึง demand ตรงเนี้ยด้านล่างอาจจะต้องรอสัญญาณ confirm เพื่อเข้าเทรดนะจ๊ะ โอเค โอ้โห มุมมองของ ยู เอส ร้อย สวยมากเลยอะสำหรับวันนี้นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับมุมมองดัชนีนะคะ ทั้ง DE สี่สิบ แล้วก็ ยู เอส ร้อย DE สี่สิบ เนี่ย รอดูซิว่าน้องอะจะปรับตัวกลับเลยไหม หรือว่าจะยังคงลงไปนะคะ ไปวิ่งอยู่ใน demand อยู่ ส่วน ยู เอส ร้อย ค่ะ หาโอกาสในการย่อ buy กันนะคะ ในวันนี้เนาะสำหรับวันนี้ตาขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าเรารู้เรื่องนี้ไวกว่านี้นะ เราคงรวยเร็วกว่านี้เพิ่มขึ้นอีกสิบเท่าอะ ข้อแรกเลย เราต้องสร้าง บี ไอ ก่อน หรือว่า Basic Income ให้มันได้ก่อน ผมได้แนวคิดมาจากนโยบายของต่างประเทศที่เขาเนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่า ยู บี ไอ หรือว่า Universal Basic Income ที่มันแปลง่ายๆว่ารายได้พื้นฐานสำหรับทุกๆคนเลย ซึ่งในข้อที่สองเนี่ยก็คือการที่เราได้ทำสิ่งที่เรารักแล้ว พอเราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินแล้วอะ แล้วเราได้ทำทุกๆวันกับสิ่งที่เรารักจริงๆอะ มันจะทำให้เราอะมีความเติบโตอย่างก้าวกระโดด แล้วพอเราไปสุดทางได้ เราจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของเส้นทางนี้ คุณจะเพิ่มรายได้ได้อย่างมหาศาลเลย ในข้อที่สามเนี่ยก็คือ double การ duplicate หรือว่าการ double มันขึ้นมา ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่เก่งที่สุดในวงการนั้นแล้วอ่ะ มีค่าตัวแบบคนพร้อมจ้างคุณอ่ะเป็นหลักแสนหลักล้านเลย แต่ถ้าวันนี้คุณ duplicate ออกไปไม่ได้ ก็จบ ข้อสี่เนี่ย invest with compound interest คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้เงินมันงอกอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องไปยุ่งกับมันแล้ว ในข้อที่ห้าถ้าคุณรู้เรื่องนี้มันจะทำให้เราอะยุติความคิดเรื่องการเงินไปอีกนานแสนนาน ยกตัวอย่างอย่างปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ได้นะครับ มูลค่าทรัพย์สินทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดหก billion ตีเป็นเงินไทยก็คือประมาณ ห้า ล้านล้านบาท คุณคิดแค่ว่าขอโตปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ ห้า ล้านล้าน ก็คือ ห้าหมื่น ล้านบาท แล้วถ้าเกิดว่าคุณเองตั้งเป้าว่าอีก สาม เดือนถึงหกเดือนข้างหน้าเนี่ย คุณอยากที่จะมีระบบแบบเนี้ย มันเป็นระบบที่ตายตัว แล้วคุณแค่ทำตามมัน เมื่อกี้ผมพูดแบบภาพกว้างเนาะ ให้เป็นคอนเซปต์ แต่ถ้าคุณไม่อยากได้แค่คอนเซปต์อะ คุณอยากได้วิธีการไปด้วยเลย ผมบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดงานนี้ Investor Vision สองพันยี่สิบสี่ ลองไปเข้าดู อืม